ใครอยากได้รหัสนี้บ้าง เราเสียใจมากๆ เราเสียผลทีเล็กถาวร ตอนนี้เราใช้รหัสคนอื่น แต่แต่ได้รหัสกัปตัน แต่เราก็เสียใจมากๆ เราอยากได้รหัสคืน มีคนที่ดูคลิปอะรหัสมา รหัสคืนมา ต้องการรหัสคืน เสียใจนะเนี่ย ผมอายุแปดเองนะเนี่ย เสียใจมากๆ ขอรหัสคืนนะครับ เราขอรหัสคืนไอ้ตนที่ยืมรหัสเราไปขอรหัสคืน ใจ ไม่โอ้ยสักที ใจมากมากโอ้ สมุดดีอ่ะ อุ้ย จุบ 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 โอ้ ขอรหัสคืนมา ไม่ใช่ผู้อื่นนะครับ คนที่ดูช่องเป็นคนแรกเขาบอกว่า ขอรหัส ไม่ได้แล้ว เอารหัสมา งั้นเดี๋ยวยิกคอถึงที่แน่